นะครับเดี๋ยวนี้จะมารีวิวนะครับหัวเชื้อผิวขาวนะครับไว้ผสมกับโลชั่นได้ทุกชนิดทุกยี่ห้อนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาลองรีวิวดูผสมนะครับระหว่างหัวเชื้อตัวนี้กับการนิเย่นะครับคือผมใช้ประจำอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะลองมาให้ดูวิธีการใช้นะครับก็ใช้แล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆนะครับมีอย.รับรองครับ ผมจะใช้หัวเชื้อแค่นี้ และก็ ผสมกับโลชั่น ของผมนะครับเราใช้โลชั่นกับของเรา คือไม่จำเป็นต้องเป็นการเย่นะครับอะไรก็ได้นะครับก็ผสมกันไปแค่นี้เอง นะครับจะมีส่วนช่วยทำให้ผิวดีขึ้น อ่าเยอะไปหน่อยจะหมดไหมเนี่ยที่แขน ทีนี้ก็เข้ามาทาแค่นี้ กลิ่นหอม ราคาไม่แพงนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้ ไปเสร็จขวา จริงๆแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง พออายุเริ่มเยอะขึ้นก็ต้องมีการดูแลตัวเอง ครับอาจจะเยอะไปหน่อยเพราะว่า ใช้เยอะเลย โอเค ก็ยังไม่แห้งเลยว่าเอามาเยอะมาก ครับอ่า เขาใช้มีทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับราคาไม่แพงทักแชทมาได้เลยโอเค